สโมสร ขอความกรุณาครับ ขอความกรุณาครับ ขอกรุณาครับ ด้านล่างครับเก็บด้วยครับขอความกรุณาครับเราเป็นพี่น้องกันนะครับเราเป็นพี่น้องกันนะครับอย่าครับ ขอความกรุณาครับขอความกรุณาครับ เราเป็นพี่น้องกันนะครับ บางกอกเอฟซีและศรีราชาครับไม่เอาครับขอความกรุณาครับ ขอความกรุณาครับขอโทษด้วยครับขอความกรุณาครับ ไม่เอานะครับไม่ต้องการเล่นครับขอความกรุณาครับ ขอความกรุณาครับ ขอความกรุณาครับพวกเราครับปรบมือให้กำลังใจกันครับนะครับปรบมือครับ ครับครับพวกเราทุกคนนะครับเราเป็น ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เรื่องของ ยังเป็นปัญหาอยู่เรื่องของการตัดสินนะครับ สภาพ ของแต่ละของผู้เล่นนะก็ถือว่าโอเคแหละแต่ก็อย่างที่เราทราบอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ ปัญหาคือผู้ตัดสินแล้วก็หลังเกมก็ได้เห็นบรรยากาศที่ไม่ดี บรรยากาศที่ไม่น่าเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนนะครับ ก็ถือว่า การตัดสินนี้ล้มเหลวนะครับ ซึ่ง ฝาก ในเรื่องของการพัฒนาผู้ตัดสินนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นต้นเหตุของเกมนี้นะครับ
ครับ ก็ เด็กก็ทำได้ดีแล้วเพียงแต่ว่า ผลจากการตัดสินที่ทำให้มัน ทำให้เกมมันออกมาอีกลักษณะหนึ่งซึ่ง ก็ เป็นการ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็เราก็ต้องโทษตัวเองว่าบางทีเราอาจจะเก่งเกินไปแล้วก็เรา ไม่มีอำนาจเงินเท่ากับทีมใหญ่ที่เขาต้องการที่จะ ชัยชนะมากกว่าก็เลย ผู้ตัดสินก็ตกเป็นเครื่องมือเข้าไป ก็ ต้องทำหน้าที่ให้สมกับเป็นฟุตบอลอาชีพเพราะว่าถ้าอยู่แค่นี้ผู้ตัดสิน รับเงินจากทีมที่คาดหวังในการที่จะขึ้นชั้น ก็คงไม่เจริญ เราก็ต้องทำหน้าที่ในการพัฒนา ทีมพัฒนาศักยภาพของผู้เล่นต่อไป
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ก็ศรีราชา FC ก็ขอบคุณโดยเฉพาะพวกเราเด็กๆทุกคนก็ขอบคุณแฟนบอลที่รักแล้วก็หวงทีมแล้วก็ อยู่เป็นกำลังใจให้เราตลอดก็ขอบคุณ